สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรากลับมาพบกันนะครับกับล้อแท้ติดรถตัวนี้นะครับล้อตัวนี้เหลือชุดสุดท้ายแล้วนะครับในร้านเราตอนนี้นะครับเป็น Mazda CX-สาม ตัว Minor Change ขอบ สิบแปด นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อสีเดิมแท้เลยเป็นล้อสี Hyper นะครับ Limited Edition เลยนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับก่อนจะเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับสีมันจะเหมือนกับสีของรถตัวครบรอบ Mazda นะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะครบรอบร้อยปีมั้ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Mazda อยู่นะครับโลโก้ Mazda นะ นะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด กว้าง เจ็ด นิ้ว นะครับออฟเซ็ตห้าสิบนะครับออฟเซ็ตห้าสิบนะล้อตัวนี้นี่ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดยังไม่เก็บนะครับก็คงถูกขายไปนานแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยเออเอามาลงขายเลยแล้วกันนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทำมาได้นะของเก่ารับเทิร์นด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ